ดวงดาวโยกย้ายสำหรับเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีดวงดาวโยกย้ายราศีเริ่มต้นนะครับ ก็คือ วันที่สองนะครับผมสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ อันนี้คือดวงแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี วันอังคารนะครับที่ สิบสาม สิงหาเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู เป็นดวงที่สอง และ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีอยู่ในมุมที่มีความเข้มแข็งเล็งกับดาวพระเสาร์นะครับ ต่อมาดาวอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม เวลา สิบสองนาฬิกาเก้านาที และดวงสุดท้ายก็คือดาวพระศุกร์ย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ตำแหน่งค่อนข้างจะอ่อนกำลังหรือเป็นนิจ นั่นแปลว่านะครับ สรุปก็คือ ดวงดาวในเดือนสิงหาคมมีการโยกย้ายทั้งหมดอยู่ ห้า ครั้งนะครับ ใน ห้า ครั้งนี้มีดาวพระศุกร์โยกย้ายอยู่ สอง รอบในเดือนเดียวกันในเดือนสิงหาคม รายละเอียดสำหรับท่านที่เกิดใน สิบสอง ราศีดีร้ายประการใดสามารถติดตามรับชมกันได้ ในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับชาวราศี สิงห์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนนะครับ ที่ผ่านมาตัวเองอาจจะรู้สึกอึดอัดปวดเศียรเวียนเกล้าแสดงออกได้ไม่เต็มที่ เรามีความคิดก้าวหน้ามีโอกาส เรื่องของหน้าที่การงานจะแสดงฝีไม้ลายมือ ก็ถูกคนนั้นกด ถูกคนนั้นเตะ ถูกคนนั้นบีบ ถูกเจ้านาย ถูกลูกน้อง นู่นนี่นั่นต่างๆนานา ปัญหาปวดเศียรเวียนเกล้า แต่ตั้งแต่กลางเดือนนี้ไป ตัวของคุณเองนะครับ คุณจะมีกำลังวังชา ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วย หายใครที่อยากแสดงออกเดือนนี้แสดงออกได้เต็มที่ ฝีไม้ลายมือของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ที่ผ่านมาถูกกดนะครับ ถูกบีบ ถูกสกัด ดาวรุ่ง รอบนี้ตัวของคุณเองมีโอกาสเจิดจรัสเฉิดฉายเต็มที่เต็มแม็กเลยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ทางที่ดี แต่การดีครั้งนี้คุณก็ต้องทำสุดฝีมือด้วยนะครับ ไม่ใช่โอกาสมาแล้ว คุณเล่น ทำพลาดไอ้อย่างนี้ก็จบเลยนะครับ แต่ดูจากดวงชะตาเป็นไปในจังหวะทิศทางที่คุณจะแสดงฝีไม้ลายมือ แสดงโอกาส ที่ดีออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ ประกอบกับตัวดาวพฤหัสบดีโคจรเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสเจริญเติบโต มีโอกาสเป็นที่ปรึกษา มีโอกาสให้เลื่อนชั้นเลื่อนคุณวุฒินะครับ ใครที่ขอตำแหน่งผมว่าเดือนนี้มีโอกาสทิศทางที่ดีเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งพิเศษในหลักโหราศาสตร์เขาเรียกว่าตัวของ องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เป็นกฎเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์นะครับอันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้ฟัง คุณมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าในรอบปีนี้มากที่สุดกว่าใครๆในบรรดาสิบสองราศีทั้งหมดเรื่องของหน้าที่การงานประกอบกับดาวประจำตัวช่วงนี้ทำมุมดีที่สุดในรอบปีด้วยนั่นแปลว่าเดือนนี้ขาขึ้น เรื่องเงินเงินทองทองเป็นยังไงโอ้โหงานดีตัวของคุณดีผมว่าเงินเงินทองทองก็คงจะดี ตามไปด้วยอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาการต่อรองหรือว่าการคุยงานธุรกิจต่างๆผมว่าเดือนนี้คุณจะมีเมตตามหานิยมเป็นที่รักใคร่ของคนเป็นที่รักใคร่ของคู่ค้าธุรกิจเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่คนจะให้โอกาสคุณแสดงฝีมือได้เต็มที่ คุณจะเลื่อนขั้นคุณจะเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอาจจะมีตำแหน่งเพิ่มนะครับเรื่องของเงินทองเช่นมีงานประจำอยู่ได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทเผลอๆมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเอ๊ะมาช่วยฉันหน่อยเดี๋ยวฉันให้พิเศษ นี่ได้งานต่างหากแถมได้เงินต่างหากเข้าไปอีกนี่แถมได้ความรู้จากผู้ใหญ่อีกโอ้โหผมว่าทำไปเล่นไปในช่วงเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นขาขึ้นเหมือนกันนะครับ เกณฑ์ของความเจ็บไข้ได้ป่วยผมว่าไม่มีเข้าไปใหญ่เลยถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็เผลอหายด้วยซ้ำไปนี่เรื่องราวจะเป็นทิศทางอย่างนั้นแต่ ปัญหาก็จะมีเรื่องราวของความรักอยู่บ้างนิดหน่อย ความรักมันทำมุมไม่ค่อยดีรู้สึกอึดอัดเบื่อหน่ายนะครับ คนรักจะปรับปรุงแก้นิสัยทะเลาะกันบ่อยให้ปรับปรุงแก้นิสัย ถ้าผ่านไปแป๊บเดียวคนรักก็กลับมานิสัยเดิมอีกผีเข้าผีออกซะหน่อยแล้วก็มาทะเลาะกันเรื่องราวเดิมๆทะเลาะเสร็จไม่พอมาขุดเรื่องราวเก่าๆให้ปวดเศียรเวียนเกล้า เรียกว่างานเงินพุ่งรุ่งแต่ความรักช่วงนี้ drop ลงสักนิดหนึ่งอันนี้คือบทสรุปชาวลัคนาราศี สิงห์ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรณ์อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ